สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับพี่บอยจะมาแนะนำในการเล่น เด็ค Arena เจ็ด แต่ต้องบอกกำกับคุณผู้ชมไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือ พี่บอยสังเกตตั้งแต่ Arena หก แล้ว จากการทั้งหมดที่มันจะปลดล็อกนะครับ กว่าพี่บอยจะได้เปก้าตัวสุดท้ายเนี่ย ก็ล่อไปพี่บอยเล่นไปถึง Arena เจ็ด แล้วนะครับ ก็เลยมองว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป การ์ดเราจะได้ไม่ครบทั้งหมดแล้ว ดังนั้นคลิปที่พี่บอยแนะนำต่อไปนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่า ถ้าทุกคนแบบว่ามีการ์ดที่ปลดล็อกเหมือนพี่บอยเด๊ะๆเลยก็เอาไปใช้ได้ แต่ถ้าไม่เหมือนเนี่ย พี่บอยก็ ให้เป็นแนวคิดก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นเนี่ย Arena เจ็ด เนี่ย ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้พี่บอยถึง Arena แปด แล้วนะครับ แต่มันก็ยังปลดล็อกได้ไม่ครบนะครับ ด้านล่างเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ด้านล่างไม่มีเลย พี่บอยได้แค่สี่ใบบน แล้วก็เลย ฝากไว้เป็นแนวคิดก็แล้วกันนะครับ อันนี้ Arena เจ็ด เมื่อเทียบกับ Arena หก ที่พี่บอยจัดมานะครับ ก็จะมีเปลี่ยนตัวของ Battle Ram นะครับ หรือกระแทกเข้าสู้เนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวหมูป่าหลวงนะครับ ซึ่งจะใช้ Elixir หรือน้ำอมฤตเนี่ย มากกว่าหนึ่งนะครับ Marketeer หรือ เอ้ย ไม่ใช่ Valkyrie นะครับ ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ กองทัพโครงกระดูกก็ยังจำเป็นอยู่ ส่วน อันนี้ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นตัว วิญญาณไฟฟ้านะครับ พี่บอยก็เปลี่ยนเป็นช็อตสายฟ้าก็ใช้ Elixir ที่มากขึ้นนะครับ แต่เนื่องจาก อันนี้ช็อตไฟฟ้าเนี่ยช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะรวดเร็วกว่าตัวของวิญญาณไฟฟ้านะครับ มันจะ ทัน เอ่อทันด่วนเลยนะครับ ซึ่งพี่บอยมองว่าณ deck ที่จัดมาเนี่ยใช้ช็อตไฟฟ้าดีกว่านะครับ ส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หอคอยเพลิงเหมือนเดิมแม่มดเหมือนเดิมเปก้าจิ๋วก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนสักทีนะ <laughs> กรงขังกอบลินที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ เดิมทีก็เพื่อใช้ล่อให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตี แล้วก็เมื่อมันถูกทำลายมันก็จะกลายเป็น monster กอบลินนะครับที่มาสู้ต่อได้มันก็จะมีความอึดนะฮะแต่ทีนี้ พอมาใช้แผนนี้เราจะเข้าไปจู่โจมฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นนะครับ ก็เลยใช้ทางด้านของทหารเกณฑ์หลวงที่ได้มาใหม่เนี่ย นะครับ มันพิเศษตรงนี้ครับ มันจะเป็นแถวยาวๆแบบนี้นะครับ แต่มีข้อแม้ก็คือมันจะปล่อยได้แค่ฝั่งเราเท่า ก่อนเท่านั้นนะครับ อย่างสมมุติว่า เริ่มเราไปตี tower ซ้ายขวาของเขาแตกแล้ว เราก็ยังปล่อยทหารหลวงได้แค่ฝั่งเราเท่านั้นนะครับ โดยปกติถ้าเป็นตัวอื่นมันก็ไปปล่อยฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อแม้ เพราะเขาอาจจะปรับ คำนวณมาแล้วนะครับ ว่ามันจะไม่ได้โกงเกินไป เพราะว่ามันมาถึงอย่างนี้ พี่บอยชอบตรงนี้มันใช้ Elixir ถึงเจ็ดก็จริงนะครับซึ่งแพงมากๆแต่ก็พอปล่อยมาทีเนี่ยเราจะได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบ เอ๊ะชั่งน้ำหนักว่าจะไปทางไหนดีนะครับถ้าฝั่งไหนที่เขาไม่ป้องกันอ่ะ มันไปถึง tower ชัวร์ๆเลยนะครับ แต่จะมากน้อยอะไรก็ เอ่อขึ้นอยู่กับ เลเวลของมันนะตอนนี้นะฮะ นี่ครับก็มาดู ความเสียหายต่อวินะครับ ค่าข้างต้นที่ยังไม่ได้ตีเลเวลก็คือเจ็ดสิบนะครับ อ่ะ ก็ ให้แนวความคิดอย่างนี้ในรูปแบบของการจู่โจมก็คือจะเน้นหมูป่าในการเข้าทำไวนะครับ มันจะวิ่งค่อนข้างไวตั้งแต่ออกตัวเลย จะแตกต่างจาก Battle Ram ตอนที่ออกตัวสตาร์ทมันจะเดินช้าๆอยู่นะครับแล้วมันค่อยเร่งเร็ว แล้วเนี่ยครับด้วยความที่มันมีสี่ตัวมันก็เลยจะ โจมตีได้ รวดเร็วนะครับค่อยๆตอด ถ้าเกิดถูกทำลายไปหนึ่งตัวก็ยังมีอีกสามตัวอย่างเงี้ยมันก็ได้ดีกว่านะครับ แตกต่างจาก Battle Ram ที่มันมีแค่สองตัวไง เนี่ยพอเริ่มต้นมันจะออกสตาร์ทช้าแล้วมันค่อยวิ่งเร็วเท่าหมูป่าในช่วงภายหลังนะครับ แล้วก็มีแค่สองตัว ไอตัวที่มันจะมุ่งไปยัง tower แล้วโจมตีแบบนี้นะครับนอกจากสองตัวนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวพี่บอยให้ดูที่ผ่านมา ก็จะมี อันนี้ก็ ยักษ์ก็มุ่งตรงไป tower ก็จริงแต่ว่ามันช้านะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็แล้วกันใช้ความอึดนะฮะแล้วก็ค่อยๆเดิน ใช้ความอึด แล้วก็ จะมีตัวคนขี่หมูป่านะครับอันนี้ก็ไวเหมือนกัน แล้วก็ตีไวด้วยตีหนักด้วยแต่ว่า เอ่อหนักขึ้นกว่าตัวที่ผ่านมานิดหน่อยนะฮะแต่ก็มันมีแค่ตัวเดียวไง พอมันโดนทำลายปุ๊บก็จบเลย พี่บอกก็เลยยังมองว่าอีกสองใบเมื่อสักครู่นี้มันน่าแนะนำมากกว่านะครับ ก็มีเท่านี้นะครับในส่วนของ Tower เอ่อ Arena ที่ผ่านมานะครับ แต่ใบที่พี่บอยไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยทั้งสามใบนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับวิธีการโจมตีก็คือมุ่งตรงไปยัง Tower แต่ว่าตัวเจ้าชายมืดกับตัว ของเจ้าชายเนี่ยมันจะยังมีแวะนะฮะก็คือถ้าเกิด ทหารของเขามาเนี่ยมันก็จะแวะอยู่นิดหน่อยนะครับ กว่าที่จะมายัง tower พูดง่ายๆสองใบนี้ก็คือเหมือนทหารทั่วไปแหละแต่จะวิ่งได้เร็วนะครับ สองตัวนี้แตกต่างกันหนึ่งตรง Elixir เจ้าชายมืดจะใช้ Elixir น้อยกว่าเจ้าชายนะครับแต่ถ้าเมื่อเทียบสองตัวกับสิ่งที่เราได้เนี่ยพี่บอยแนะนำเจ้าชายดีกว่านะครับเพราะมันโจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับแม้พลังชีวิตจะน้อยกว่าตัวเจ้าชายมืดแต่มาดูความเสียหายต่อวินะครับก็คือสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ในขณะที่เจ้าชายมืดเนี่ย สองร้อยสี่นะครับค่อนข้างแตกต่างกันเลยทีเดียว ก็ ถ้าให้ลำดับ ความน่าใช้นะครับก็จะเป็นตัวหมูป่าหลวง อันดับหนึ่ง เจ้าชายอันดับสองนะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้ Battle Ram หรือกระแทกเข้าสู้นะครับอันดับสาม แล้วก็มีตัว เอ่อ หมูป่าไม่ใช่หมู อันนี้หมูป่าขี่หมูป่า <laughs> ตัวขี่หมูป่าคนขี่หมูป่านะฮะคุณขี่หมูป่าอันดับสี่แล้วก็ อันดับห้าก็จะเป็น เอ่อเจ้าชายมืดนะครับ แล้วก็จะมีบอลลูนที่จะ คล้ายๆกันตรงที่มุ่งตรงไปยัง tower อันนี้ไม่แวะ อันนี้ฉบับไม่แวะ แต่มันจะค่อนข้างช้านะครับ ช้ากว่า ตัวที่ผ่านมา แต่มันก็จะเร็วกว่าตัว Giant นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งแต่ความเสียหายต่อวิดูฮะสามร้อยเจ็ดอ่าสามร้อยยี่สิบนะครับ เทียบกับตัวนี้ คือ เสียหายหนักกว่ามากๆนะครับและที่สำคัญมันไม่แวะด้วย จะแวะก็ต่อเมื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นขึ้นมานะครับมันก็จะแวะ แต่มันจะเลือดน้อยกว่าใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบเก้า เนี่ย น้อยกว่าตัวเจ้าชายด้วยซ้ำนะครับ แต่โอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะมีตัวที่โจมตี กลางอากาศเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่าใช่ไหม นอกจาก tower ที่มันโจมตี ทางอากาศได้อยู่แล้วนะฮะก็จะมีตัวทหารตัวอื่นๆที่โจมตีทางอากาศซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะจัดมามากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะได้รับผลกระทบ มากน้อยเพียงใดนะครับอันนี้ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็เลยไม่ไม่ได้มาเปรียบเทียบตรงนี้ ก็ถ้าได้มาเมื่อไหร่แล้ว พี่บอยมาทดลองใช้นะครับแล้วมัน work ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับแต่ณตอนนี้พี่บอยไม่มีไงคุณผู้ชมก็อาจจะถ้าสมมุติได้มาก็ลองไปจัด ดูกันนะครับ อ่ะ คอนเซปต์ก็คือ ใช้หมูป่า มุ่งตรงไปยัง tower นะครับปั่นป่วนแล้วก็ส่งทหารเกณฑ์หลวงในการที่แบบว่าให้ฝ่ายตรงข้าม ชั่งใจว่าจะป้องกันฝั่งไหนดีนะครับเดี๋ยวมาเล่นให้ดูดีกว่านะฮะ จะได้นึกภาพออกก็ขอเล่นที่ Arena แปดนะครับ อาจจะ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่เดี๋ยวเลือกถูกใช่ไหม เลือก deck ถูกนะ deck ที่ Arena เจ็ดนะครับ เนี่ยในช่วงเริ่มต้นก็ปล่อยแถวหลังได้เลยแบบนี้ เขาเริ่มเฮ้ยเอาละป้องกันฝั่งไหนดีทีนี้เราก็ มีระยะเวลารอ elixir อ่ะเขาเน้นป้องกันซ้ายไปแล้วเราก็มุ่งไปขวาก็ได้นี่อย่างนี้ แล้วเขาก็เริ่มที่จะต้องป้องกันขวาเอ้ยป้องอ่าป้องกันซ้ายของเขาอะ เอ่อป้องกันซ้ายของเราสิ ป้องกันซ้ายของเรานะฮะเราก็ <laughs> จู่โจมขวา เริ่มเขาเริ่มจะไปทางไหนดีละอืม นี่ฮะก็ดูเขาทำได้เยอะพอสมควรเลยนะครับอยู่ที่เลเวลแปดเหมือนกันเอาอันนี้พี่บอยลั่น ไม่เป็นไรปล่อยไปละ เขาจะมาป้องกันไหมอ่าป้องกันปุ๊บเราส่งหมูป่าไปซ้าย อาจจะแวะมานี่หน่อย โอ้โหนี่รีบทำลายนี่ครับที่ต้องเอาสายฟ้ามาแทนที่จะเป็นตัวของ ตัวของไอตัวสายฟ้าที่มันเป็น ทหารวิ่งไปนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนป้องกันก่อนเอาหอคอยล่อมาก่อนเพราะว่าเป็กมินิเปกก้านี่โจมตีแรงมาก เฮ้ยชิบหายแล้วมันจะมีสายฟ้าเหมือนกัน โอ้ยดูดิโดนเยอะเลย โดนเยอะเลย เนี่ยสายฟ้าที่ตอนแรกพี่บอยใช้นะครับ มันก็ดีแต่ว่ามันไม่ทันทีทันใด แล้ว Elixir เราก็ใช้ มากกว่าแค่ แค่หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะก็คุ้มค่า ทำเหมือนเดิมครับ เอาไหมอ๋อมันมีโล่ไง นี่ครับ แทนที่เขาจะปกป้องฝั่งเดียว นี่เตรียมสายฟ้าไว้เผื่อเขาส่งตัว เล็กๆมา โอ้ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันโอ้ยเนี่ยมาส่งมาแล้ว เรารีบปล่อยมากไป รอมา อ่าป้องกันไปด้วยในตัว หมูป่ามาทางซ้ายเฮ้ยชิบหายแล้ว ช็อตอือเกือบไม่ทัน ตีหนักด้วย อืมก็ไม่ไหววะ เขาหยุดเราได้ ต้องทางใดทางหนึ่งแล้วมั้ง เร็วเร็วเร็วขอแค่ ตังมันให้ได้ก่อนชิบหายแล้ว อืม ไม่ทัน เราจะแพ้เอานะเนี่ย หมูป่าไหวไหม ปุ๊บ ต่อเร็วต่อเร็วอืมได้แค่นั้น ตึงนิดนึงฮะ ผิดพลาดช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ Clash หนึ่งเหมือนกัน อุ๊ยแย่แล้ว แชปแซบแซบ โอเค ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อย เนี่ยนะครับ ก็คือกลยุทธ์ของมันก็คือเราจะเล่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้า เมื่อใดที่ คุณผู้ชมได้จัดตัวของกองกำลัง ทหารแล้วเนี่ย นะครับก็ จะช่วยทำให้ฝ่ายตรงข้ามจะต้องละ รองรับนะครับทั้งสองฝั่งเลยจะซ้ายหรือขวาแล้วตัวที่เหลือก็คือเป็นตัวเสริมในการที่จะโยกย้ายจะซ้ายหรือขวาอะไรนะแต่เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงตรงที่พี่บอยไปใช้สายฟ้าเร็วเกินไปก่อนที่เขาจะส่ง กองทัพโครงกระดูกนะครับ ก็เลยเกือบจะแตกก่อนเขานะฮะ ก็ลองดูครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีกองทัพโครงกระดูก ให้ ชะลอนะครับชะลอการใช้ช็อตสายฟ้าให้ตอนที่เขาปล่อยกองทัพโครงกระดูกแล้วเราค่อยใช้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเมื่อกี้รีบปล่อยมากเกินไปเกือบตุยนะฮะ อืมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติแบบว่าคุณผู้ชมไม่ได้ใบใดใบหนึ่งหรืออย่างไรเนี่ย อันนี้พี่บอยก็แนะนำนะครับ ว่า ลองดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาณช่วงเวลานั้นเขาเน้นใช้อะไรนะครับอย่างที่พี่บอยเล่นที่ผ่านมาเขาจะเน้นใช้มังกรน้อยใช่ไหม ก็อาจจะเอาตัว ทหารเสือนะครับมาใช้แทนตัวนี้ก็ได้เผื่อรู้สึกว่าไม่ไม่ถนัดในการใช้ elixir เยอะๆก็ใช้เป็นตัว ทหารเสือแทนนะครับ elixir ก็จะลดลงไปเยอะเลย นะฮะก็จะช่วยจัดการตัว มังกรน้อยได้นะครับ แต่อันนี้ต้องเก็บเอาไว้นะครับแม่มดช่วยได้เยอะช่วยทั้งเป็นตัว เอ่อปล่อยโครงกระดูกเล็กไว้ใช้ถ่วงเวลานะครับแล้วก็มันสามารถโจมตีกลางอากาศก็ได้แล้วก็สามารถโจมตีหมู่ได้นะครับแม้จะ สู้ไอตัวพ่อมดไม่ได้นะฮะแต่ก็ เอ่อเรื่องความอึดอะไรอย่างเงี้ยมันมัน work กว่านะครับ ก็ ถ้าต้องการเพิ่มการป้องกันกลางอากาศก็เอาทหารเสือเข้ามานะครับแต่ถ้าเน้นในการที่จะโจมตีและปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามก็เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ทหารเกณฑ์หลวงเพราะหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ใช้ตอนนี้ก็ไม่รู้ใช้ตอนไหนนะครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ